เหลือ40คนสุดท้ายฮอตเท่าไหร่ฮอต71เหลือ30คนค่ะ วิตามินเหลือ30คนค่ะเข้มข้นและเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกนะคะที่รักขาใช้หลังอาบน้ำให้ติดนิสัยไปเลยนะคะไม่ต้องไปขี้งกนะคะเพราะว่าให้ไป100 ml กระปุกใหญ่แบบนี้ ไม่ต้องขี้งกนะคะลูกค้าที่รักทุกท่านใช้ไปเลยค่ะ
อิงฟ้า
ใครทันใครได้นะจาก290ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่155จ้า โอ้